สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับวันนี้น้องมิกยังไม่ตื่นนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนเป็นงานวันเกิดของน้องมิกนะครับวันนี้ก็เลยยังไม่ตื่นเลยนะครับตอนนี้ก็เที่ยงบ่ายๆแล้วนะครับสลบ
ใช่ นอน นอนดึกกันเมื่อคืน
เมื่อคืนเจ้าภาพหนักไปหน่อยครับผมวันนี้ก็เลยมากินกับน้องนนท์นะครับวันนี้มี กุ้งนะครับผมเป็นกุ้งแช่นํ้าปลานะครับกะว่าจะกิน3คนแต่วันนี้น้องมิกยังสลบอยู่นะครับก็เลยกินกัน2คนไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ใส่ด้วยงาขาวแล้วก็มีกระเทียมมีพริกนะครับผมแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยนะครับ
นี่
มา
อันนี้ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้คือผักสลัดนะครับผมตอนนี้พบกันตอนเที่ยงบ่ายๆแบบนี้นะครับก็มาเดี๋ยวเรามากินของอะไรแซ่บๆกันครับผมมาเลย
สลัด แซ่บๆเลย
อากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ
ใช่ เยี่ยม นี่แหละกุ้ง
กระเทียม น้ำจิ้มเผ็ด
ใช่ใช่
เป็นไงน้ำจิ้มพี่
เผ็ดครับ
เผ็ดมากวันนี้พริกขี้หนูสวนอ่ะทุกคน
แต่แซ่บ นี่แหละต้องกินกับแบบนี้แหละน้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บมากเด็ด
ดูเด็ดอ่ะดูเดือด น้ำจิ้มค่อนข้างหนักกันแนวเนี้ย
เผ็ดสุดวันนี้มันเป็นพริกขี้หนูไง ก็เลยเผ็ดนิดนึงครับ
กระเทียม
น้ำมีด้วยวันนี้น้ำไม่มีด้วย
แต่ผมชอบน้ำจิ้มแซ่บดี
มาครับคุณผู้ชมครับกินด้วยกันครับผม กุ้งสดๆเด้งๆกรอบๆกรึบๆเนื้อหวานๆ
ฟิน โอ้โห ตัวยังใหญ่เลย
ผักก็จะเน่านะผมแช่น้ำไปตั้งแต่เมื่อวานนะ
จัดงานวันเกิดกัน
ผักเมื่อวาน มันโดนน้ำมันจะเน่าแช่น้ำไว้ล้างน้ำไว้
เมี่ยงเมี่ยง
อย่างเด็ดคุณผู้ชม
ไม่ขาวเลย
สุดยอด ล้างอย่างดี ล้างโซดาล้างน้ำ ทำให้สะอาดที่สุดช่วงนี้มาเป็นของสดนะครับ พยายาม
แต่มันเยอะมากเลยเนี่ย
เผ็ด เหงื่อแตกเลยครับ
อาจจะเผ็ดลูกโดดนี่ก็ได้เนี่ย มันติดกุ้งมา
ไม่ต้องลูกโดดก็เผ็ดน้ำจิ้มมันเผ็ดเข้มข้นมาก
ใช่
อันนี้
แซ่บมาก
น้ำจิ้มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่แรกกะว่าจะกินแต่เมื่อวานแล้วครับคุณผู้ชมแต่เนื่องจากติดงานวันเกิดมิกก็เลยไปซื้อของซื้อเค้กอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครถ่ายเนาะคลิปเมื่อคืนอ่ะ ไม่มีใครถ่ายให้ดูเลยเนาะบรรยากาศ
ไม่มี ตอนแรก พี่บอลกะจะถ่าย
มิกนี่เละหมดครับเค้กเต็มหัว
ใช่ <laughs> แบบหัวนี่ขาวจั่วเลยแต่ไม่ได้ครีมเค้กเลย
เค้ก3 ปอนด์นะเต็มหัวหมดเลยครับคุณผู้ชม ป่านนี้ก็ยังไม่ตื่นเลยครับ
แล้วไปนั่งกินกันบนเขาเลยนะ จะตกกันเลย
บรรยากาศได้มากแต่เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้กับคุณผู้ชมได้รับชม
แซ่บมากเลยน้ำจิ้ม
ฝีมือ
เชฟเกม
ซีฟู้ดนี่ มันต้องเด็ดกินของสดซีฟู้ดต้องเด็ด
ต้องเผ็ดต้องแซ่บ
กระเทียม
ตื่นเลยตอนเนี้ย
ตื่น นี่คุณผู้ชม น้ำจิ้มอะเด็ดขนาดไหนดู โอ้ย แซ่บๆมาครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบกินกุ้งคอกุ้งเหมือนกับผมนะกินด้วยกันครับ
สายกุ้งไม่ควรพลาด
สุดยอด
แล้วมันเป็นน้ำจิ้มปั่นด้วย <laughs> เม็ดพริกติดเต็มตัวกุ้งเลย
ร้อน น้ำจิ้มปั่นอ่ะมันจะเด็ด
ใช่
ตำมันไม่ละเอียด มันต้องปั่นอย่างนี้แหละ
ถ้าปั่นเม็ดพริกมันจะติดตัวกุ้งมาเลย
คุณผู้ชม เด็ดมาก จัดมา
สุดยอดไปเลย รู้สึกตื่นตอนนี้ตื่นมาก แล้วไม่มีน้ำซะด้วย ใส่งาขาวผมว่ามันหอมนะ
ใช่ แม่ลองหน่อยพี่ลองเองตอนนี้เผ็ดมาก ดูดิเหงื่อไหล เต็มตัวหมดแล้วครับคุณผู้ชม บรรยากาศมันอบอ้าวอ่ะฝนจะตก
แต่ก็ไม่ตก
ไม่ตกทำไมถึงไม่ตก นี่
อื้อหือ
นอนแทบไม่ค่อยมีเหงื่อเลยครับคุณผู้ชม
ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมนี่ร้อนหน่อยแต่เต็มหัวเห็นไหมไหลเต็ม
แต่มันจะออกทางสีหน้าไม่ออกทางเหงื่อ <laughs> เผ็ด
มันจะอะไรใช่ไหมสะอึกใช่ไหมเวลาเผ็ดอะนอน
ใช่ถ้าผมเผ็ดหนักๆผมจะสะอึกอึกเมื่อกี้พี่เกมได้ยินไหมตอนต้นคลิปอะ
ทำไมมันสะอึกอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ เป็นตั้งแต่เด็กแล้วอะ
แล้วอั้นไม่ได้เหรออั้นไว้
อั้นไม่ได้ ถ้ากินอยู่อั้นคืออ้วกอะ
อ๋อ เหมือนเราสะอึกเราต้องอั้นไว้ให้มันหาย
อั้นไม่ได้มันอึกออกมาอย่างเดียวเลยแล้วมันสะอึกแรงด้วยทีนึงอะ
อ๋อ แปลกเนาะ พี่ยังไม่เคยเป็นสักที คุณผู้ชมเป็นไหมครับเวลากินเผ็ดแล้วสะอึกเงี้ยแบบอั้นไม่ได้อะ
ใช่
มันขึ้นมาเลยใช่ไหม
มันขึ้นมาเลยมันแบบบึกอย่างนี้เลย แรงมากมันสะอึกทีนึงอะ
แปลก
แต่ต้องเผ็ดแบบจัดๆเลยนะมันถึงจะใช่
<laughs> เหรอ ก็เห็นนนเป็นบ่อยอยู่เวลากินเผ็ดจัดๆมันจะอึก อึกเงี้ยสะอึก
แล้วมันกั้นไม่ได้
อ๋อมันกั้นไม่ได้เลยใช่ไหม กระเทียมหมด
มีพริกต่อนะจ๊ะ
พริกไม่ไหวแค่น้ำจิ้มอย่างเดียวก็ แล้วอ่ะ
เด็ดแล้วใส่น้ำจิ้มอ่ะ
กุ้งแบบสดมากแบบเด้งๆเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปแช่น้ำแข็งแล้วก็แช่โซดานี่มันจะกรอบ กรอบหวานอ่ะ ตอนนี้ดูหน้าผมดิเหงื่อเต็มตัวเลยตอนนี้
เผ็ด <laughs>
หนึบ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 
กุ้งแบบสดมากเลย
แซ่บแซ่บคักขนาด
เหงื่อเต็มเลย
มาอีกคนละ2ตัวก็พอแล้วครับคุณผู้ชม
เผ็ด
เผ็ดไม่ไหวครับน้ำจิ้มเผ็ดมาก น้ำไม่ได้มาด้วยน้ำอยู่บนบ้านนะครับ
นี่แหละความสุขของการกินกุ้ง <laughs>
ความสุข ความอร่อยโอเค
โอเค
แต่ตอนนี้คือ
เผ็ด
ลวดอะพี่หลุด
ฮะ
ลวดหลุดตั้งแต่นานเลยยังไม่ได้ไปใส่เลยพี่อะ
แล้วมันไปหาหมอ
ขี้เกียจไปไงหมอว่าช่วงโควิดไม่อยากจะให้ผมก็ไม่อยากไปบ่อยคลินิกอะ
มันอันตราย
ผมก็เลยแบบปล่อยให้มันหลุดไปก่อนให้มันแบบ เวลาเคี้ยวมันก็กระทบหน่อย
มันเจ็บอ่ะ
มันก็จะ มันแทงเหงือก เวลากินอะไรแข็งๆอะไรเงี้ยมันก็ไปแทงเหงือก
ผมก็อยากจะดัดนะ
ยางมันหลุดเฉยๆครับแต่เหล็กแล้วเหล็กมันออกมาไอ้ที่สุดท้ายอะ
มันแทงเหงือกอ่ะ
แทงเวลาเคี้ยวแล้วมันก็แทง แต่ก็ทนเอาครับไม่เป็นไร ไม่อยากไปหาหมอช่วงนี้ <laughs> มาคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเราไปกินน้ำมัน
โควิด
อันนี้เผ็ดมากเลยครับ อร่อย โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มากินกุ้งแช่น้ำปลานะครับผมอร่อยมากน้ำจิ้มก็เผ็ดมากๆเช่นกันครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและคลิปนี้ผมกับน้องนนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมและพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เผ็ดมากกินน้ำก่อน
ไอพริกพริกพริก
โอ้ยไหว
เฮ้ย